เอา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม ครับมื้อนี้ <coughs> จะพาพี่น้องมาเบิง สวนกล้วยที่ผมปลูกไว้ ที่เคยลงคลิปไว้ให้ครับให้ให้เบิงเนาะ ประมาณได้จักสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับถ้าได้เต็มหกเดือนดอก ปลูกเดือน มีนา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาครับ ว่าต้นกล้วยห้าเดือนเนี่ยครับ มันสิงามขนาดไหนหรือว่ามันสิโตบ่จากต้นน้อยๆที่เคยเฮ็ดนะครับมาครับ ตามมาเบิ่งครับผมพามาเบิ่งครับ ว่าต้นกล้วยมือนั่น ถึงมือนี่ มันสิงามขนาดไหนครับ อันนี้ก็ปลูก ดอกกระเจียวครับข้างๆนี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว อันนี้ก็ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดดำข้าวโพดข้าวกำข้าวโพดข้าวเหนียวครับเนี่ย พ่อปลูกไว้ เขาพี่นี่ก็งามอยู่ครับพี่น้องครับตอนท่านใส่ปุ๋ยใส่สาดครับ เนี่ยครับ ต้นกล้วย ฝั่งนี้ ข้างหลังช่วงนี้จะเป็นกล้วย น้ำว้ามะลิอ่องครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเด้อท่านได้ใส่ปุ๋ยเลย อ่ามันเป็นดินไม้ดินขุดสระ ดินไม้แล้วเรามาปลูกครับ เนี่ยครับ น้ำว้ามะลิอ่องครับผม น้ำว้ามะลิอ่อง นะครับนี่อยู่ประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณสักยี่สิบต้นนี่แหละครับ น้ำว้ามะลิอ่องประมาณยี่สิบต้น นี่ครับ สูงไงครับ จากต้นมือนั่นครับ น้อยๆซ้ำ นิ้วมือนี่แหละครับ มือนี้ครับใหญ่ครับอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับปลูกใกล้ต้นระหว่างต้นทุเรียนครับ ปลูกแซมไว้ให้ต้นทุเรียนครับ งามครับ นี่ครับมูนี่ก็เป็นฝั่งนี้ก็เริ่มเป็น อ่า กล้วยหอมคาเวดิสครับ สังเกตได้ครับลำต้น อันนี้คือ น้ำว้ามะลิอ่องครับลำต้นเขาจะเป็นสีขาว อ่าคาเวดิสครับลำต้นเขาจะเป็นสีแดงครับ อ่าตัวนี้นอมูนี่ผมสิเริ่มไว้นอแล้วครับหกหกเดือนเจ็ดเดือนผมสิเริ่มไว้นอแล้ว ไว้นอสองนอ ไว้นอสองนอคือจังสี่นะครับเด้อ ฟังตรงข้ามกัน หนึ่งนอสองนอตัวนี้ตัดทิ้ง เพราะว่ายัง ต้นนี้เวลาออกเครือเขาจะไว้สองนอ ไว้สองนอเสร็จแล้ว นอนี้เขาจะตัดทิ้ง เพราะว่ารุ่นต่อไปเวลารุ่นนี้ออกเครือเสร็จแล้ว หนึ่งต้นได้หนึ่งเครือ ต่อไปเขาสิบ่ไว้ต้นเดียวได้ครับ เขาสิไว้อยู่สองนอ ไว้สองนอจะได้สองเครือส่วนผลผลิตเขามีร้อยต้น เดิมเขาได้เก็บแค่ร้อยเครือ ปีต่อไปเขาจะเก็บสองร้อยเครือครับ มันจะเป็นจังซี่ครับสูตรครับ เขาจะได้เพิ่มผลผลิต ต่อยอดไปอีกครับนี่ครับมูใดที่ผมบอกเอาผมตัดทิ้งไว้ก่อนครับ เขาจะว่าเลือกนอนี่ครับ เอานี่ที่เลือกนอนี่กับนอฟังหุ่นครับอ่าจะเลือกนอไว้ครับ มูนี่ที่ว่าที่ว่างัวงัวกินเนาะครับเนาะ เริ่มฟื้นขึ้นแล้วครับนี่เห็นไหมครับ จะฟื้นเริ่มฟื้นขึ้นแล้วครับนี่ครับงัวกิน นี่ครับ งัวกินเริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มดีขึ้นแล้วครับนี่ อุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ต้นอวบใหญ่ครับ มีบางคนบอกว่าต้นกล้วยผมต้นนี้น้อยซ้ำนี่ มันจะสามารถ อ่าใหญ่ได้ขนาดนี้หรือเปล่าครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งต้นพันธุ์ครับว่ามันต้นใหญ่ขนาดใด เขาถึงว่าบ่เชื่อครับ นี่ครับ นี่ครับต้นพันธุ์มันต้นแค่นี้ครับ นี่ครับ ต้นแค่นี้แหละครับนี่ นี่ครับเบิ่งต้นมันนะครับ นี่ครับ ผมมีคนเชื่อนะครับว่ามันสิใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะนอนเนื้อเยื่อเนาะ นี่ครับขนาดนี้เลยครับใส่นี่เลย ผมก็ปลูกว่าหลายครับเพราะพื้นที่มันมีจำนวนจำกัดครับผม ปลูกทุกอย่างครับมีบักทุเรียน อ่าผลไม้รากไม้ฟังพุ่นมีบักหมากครับ ฟังพุ่นกับแม่นครับพุ่น ปลูกอ้อมอ้อมคลองอ้อมสระเลยครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่ครับนี่ก็ทุ่นครับ บอลหรือว่าบอลนั่นแหละครับทุ่นบอลครับปลูกสมุนไพรไว้นะครับเด้อช่วงนี้สถานการณ์โควิด มันบ่ดี ปลูกสมุนไพรไว้กิน ไว้ใส่ นี่ครับอันนี้ก็มีขิง ขิงบ้าน อันนี้ก็ต้นทุเรียนครับนี่ทุเรียนพ่อปลูกไว้ครับ ที่ปลูกทุเรียน นี่ครับต้นทุเรียน พ่อปลูกไว้ครับผมนี่ปลูกไว้ ทุเรียน ตอนนี้ก็เป็นเลี้ยงปลาครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันบ่ดีนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยจะพาพี่น้อง ไปเบิ่งที่เด็ดของกล้วย ว่ากล้วยอีหยัง มันคือแพงแท้ กล้วยอีหยังต้นเดียวมันคือราคา ราคาหลักหมื่นครับบ่บอกนะว่าหมื่นเท่าไหร่เนาะราคาหลักหมื่น สองสามสี่ห้านี่แหละครับ ลองมาเบิ่งครับว่า มันเป็นกล้วยอีหยัง เป็นหยังคือแพงแท้ต้นเดียวครับต้นเดียวนะครับได้ย้ำต้นเดียวมาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เนี่ยครับ กล้วย หอมฟลอริดาครับผม กล้วยฟลอริดาครับกล้วยด่าง นะครับสวยๆเลยครับนี่ครับ ใบกำลังออกหลอดหลอดไม้กำลังมาครับ ต้นนี้ ตั้งเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับเด้อ นี่ครับต้นนี้ ผมจะเก็บไว้เป็นอาจจะได้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์หรืออาจจะ จำหน่ายท่านได้รู้นะครับ เด้อ นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งชมสวนซื้อครับ ว่าปลูกสามเดือนเออปลูกเป็นสามเดือนครับประมาณห้าเดือนครับ ต้นกล้วยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เบิ่งเลยครับนี่นี่สูงอีดีครับ นี่ครับ กล้วยก็อยู่ประมาณ สิบเดือนนี่แหละครับ สิบเดือนจะได้เก็บอาจจะได้เก็บผลผลิตสิบเดือน แปดเดือนนี่คือเริ่มออกออกแท่งปีแล้วครับนี่ครับ ลำต้นก็อุดมสมบูรณ์ครับนี่ครับ ใหญ่ครับติดน้ำวันช่วงนี้ฝนตกก็ต้องในหดน้ำยากครับเนี่ย ตัดแต่งกิ่งใบแน่ หมูใดใบหักหมูใดใบหักอะ เปิดนี่ครับหมูนี่ใบหักนี่เพราะว่ายังครับนี่ เปิดให้แสง ส่องหมกทุเรียนครับนี่ครับ ให้ทุเรียนได้รับแสงครับเนี่ยเขาเลยตัด เอาใบออก เริ่มงามแล้วครับ ทุเรียนของงามอยู่ครับพึ่งลง ทุเรียนเขาเบิ่งตัวนี้เพิ่นหูหรอครับ ตอนนี้ท่านได้หูครับต้องรอระยะเวลา สองหรือสามปีครับให้การ เดินเติบโตมันหลากมันเดินดีกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้เราในเดือนสองเดือน หากมันไปไปหากไปแล้วครับแต่ว่าจะให้มันโตเร็วทันใจคือยังต้นกล้วยมันมันบอกไปครับ พอทุเรียนต้องใส่เวลาครับแต่ทีนี้คือว่ารากเดินน่าจะน่าจะโอเคแล้วครับ บ่ตายแล้วครับ รอดแล้วครับปลูก สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดต้นครับผม ทุเรียนปีนี้สิบแปดต้นครับลงไว้ครับ สำหรับมื้อนี้ เขยสุรินทร์ Channel พาพี่น้องมาเบิ่งสวนกล้วยซื่อๆครับ ว่าอ่าปลูกหาเดือนแล้วได้ขนาดไหนนี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ ปล่อยน้ำจากอ่างลงมาสู่หน้าหลังบ้าน โดยวิธีใดโดยที่ห้องบ่ต้องใส่ปั๊มน้ำสูบ จะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง พี่น้องเนาะจะพาพี่น้องไปเบิ่งสวน บักทุเรียนอีกฝั่งหนึงว่ามันสีงามหรือว่ามันสีเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ช่องเขยสุรินทร์ Channel สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ